ต้อนรับเข้าช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ แต่วันที่ตะวันเกิดได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ แต่ว่าเป็นดวงของคนที่มีประเด็นความรักแล้ว ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่า เดี๋ยวเราจะมี สถานะโสดแล้วก็รอรักเก่าทำนายแยกให้นะคะ ในกองแรกเนี่ยจะเป็นตัวตนของคุณพิจิกค่ะ ตัวตนของคนรักของคุณนะคะ แล้วก็บทสรุปจะอยู่ตรงกลางนะคะ ไพ่สำรับขึ้นเป็น The High Priestess นะคะ แต่ว่ากลับหัว ช่วงนี้ความตึงเครียดนะคะ การจ้องจับผิดกัน การเอาแต่ใจเนี่ยจะลดลงนะคะ มาดูพลังงานคุณ มาใบแรกดีนะคะ เป็นเด็กถือดาบ หมายถึงการให้โอกาสการเริ่มต้นใหม่ การมองโลกในแง่ดีนะคะ มี passion แล้วก็ มีการสื่อสารที่ดีเป็นทางบวกนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ สมหวังนะคะ มีเรื่องของ การงานการเงินความโชคดีต่างๆ อะไรที่หวังไว้ มีโอกาสได้ในสิ่งนั้น มีความสุขนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ มีอะไรที่ ทำให้แก่กันแล้วมีความสุขนะคะ อย่างไรก็ตามไพ่ Magician กลับหัวเนี่ยบ่งบอกว่าถ้าคุณอธิษฐานจิตขอพรนะคะ หรือว่าไปบนบานศาลกล่าวอะไรเนี่ย ก็ต้องให้เวลาจักรวาลทำงานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะได้รับนะคะในสิ่งที่ต้องการ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบ ช่วงนี้ทุกอย่างมันจะสบายๆไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอิชชูอะไรที่มันโดดเด่นนะในเรื่องราวในด้านลบๆอะไรต่างๆนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเนาะ ไพ่ของเขานะคะ มาใบแรกเป็น Chariot กลับหัว มีมองว่าตัวเขาค่อนข้างจะรู้ดีว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีช่องว่างหรือว่ามีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง แล้วตัวเขาเองอ่ะพยายามที่จะปรับตัวเพื่อที่ให้ความสัมพันธ์มันไปได้อย่างราบรื่นนะคะ มีไพ่คิงถือคทาด้วย อ่าเขาเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดี แล้วก็ช่วงนี้ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ การงานก็เด่นนะคะ มีพลังงานแปดคทาการสื่อสารระหว่างคุณสองคนจะดีขึ้น เขาอาจจะมีการเปิดใจพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะคะ สื่อสารกันตลอดนะ แล้วก็มีเด็กถือถ้วยนะคะ อาจจะมีของขวัญ มีคำพูด มีอะไรต่างๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขแฮปปี้นะคะ ในช่วงนี้ มาดูบทสรุปค่ะ ห้าดาบนะคะ ถ้าใครเคยมีปัญหาทะเลาะกันเนี่ย จะให้อภัยกันได้นะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ พลังงานความรักดีมากค่ะไพ่ Ace of Cups ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ผลิบาน ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ได้เคลียร์ใจ หรืออาจจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์แบบยั่งยืนมากขึ้น มีไพ่แปดถ้วยค่ะ บางครั้งก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่อาจจะติดงาน หรือจำเป็นจะต้องเดินทาง แต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามีการสื่อสารที่ดีอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สามเหรียญกลับหัวก็คือช่วงเวลาที่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ใช้ร่วมกันนะคะ ก็จะมีบ้างนะ แต่โดยรวมแล้วความสัมพันธ์ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่พลังงานไพ่ Oracle เลยนะคะ เนี่ยมี Honeymoon นะ มี Trust แล้วก็ Finance and Career นะคะ ช่วงนี้นอกจากเรื่องของความสัมพันธ์จะดีแล้วเรื่องการงานก็จะเด่นนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาหรือทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ แล้วก็ trust เนี่ยก็หมายถึงคุณเนี่ยเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ สามารถไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ไพ่ฮันนีมูนอาจจะมีการพูดถึงการวางแผนการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ดูคำแนะนำต่อเลยนะ Communicate clearly นะคะ success แล้วก็ take action อืม ช่วงนี้การสื่อสารดีอย่างที่เมย์บอกนะคะ จะมีโอกาสได้เปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่เคยแบบผิดใจอะไรกัน เข้าใจกันผิดก็จะมีการเคลียร์นะ เนี่ยค่ะ take action ก็หมายถึงการปลดล็อกอะนะคะ ถ้าในส่วนของความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาเนี่ย จะมีการแก้ไขตรงนั้น แล้วก็ประสบความสำเร็จ ทีนี้ในมุมมองของการทำงานในเรื่องอื่นๆบ้างเนี่ย เมย์ก็มองว่าคุณมีโอกาสจะได้ลงมือทำอะไรที่มันส่งผลดีในอนาคตของคุณนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าคุณมีแผน มีการวางโครงการอะไรคุณสามารถที่จะลงมือทำในช่วงนี้ได้เลยนะคะ ก็พลังงานเปิดกว้างนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ message นะคะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณอยากจะบอกเขาหรือว่าเขาอยากจะฝากมาบอกคุณก็ได้นะคะ I wish things could be different สำหรับคู่ไหนที่เคยผิดใจมีปัญหากันนะคะ ความในใจของฝ่ายหนึ่งเนี่ย อยากจะบอกว่าไม่อยากให้เหตุการณ์มันเป็นในทางลบแบบนั้นนะคะ เขาอยากให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ ก็คือเหมือนเป็นคำขอโทษนะคะว่าบางอย่างเนี่ยมันผิดพลาดไปแล้วมันแก้ไม่ได้ แต่จริงๆในใจลึกเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับไพ่ที่เปิดนะคะ ในส่วนของ tarot แล้วก็ Oracle ว่าช่วงนี้ถ้ามีอะไรเนี่ยที่มันเป็นปัญหามันคาใจอ่ะให้เคลียร์กันได้เลยนะคะ ก็ผลลัพธ์อ่ะมันก็จะออกมาดีถึงแม้ว่าไปเปลี่ยนเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้ แต่ปัจจุบันมันจะดีขึ้นถ้าพูดคุยเคลียร์ใจนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากเคลมคำทำนายนี้ก็พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ไลน์เนี่ยจะขึ้นให้ตรงน้องหมีตรงมุมด้านล่างนะคะ ชัยโย underscore stone นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ยินดีนะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ